สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีลูกค้านะครับจากอำเภอหัวตะพานนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก็ให้ขอมาซื้อเครื่องกับทางร้านเรานะครับ ก็จะเอาไปใช้สูบน้ำนะครับชลประทานนะครับ ก็เวลาน้ำท่วมก็จะเอาไปใช้สูบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เครื่องคาวาม่านะครับ ร้อยยี่สิบนิวพัทนะครับหรือสิบสองแรงนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นมือหมุนนะครับ มือหมุน ครับ สินค้าครับมีรับประกันสองปีนะครับ ครับ สินค้ามีรับประกันสองปีจากทางบริษัทคาวาม่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ service นะครับถ้าเครื่องมีปัญหาก็สามารถโทรเข้าเบอร์ service ตัวนี้ได้เลยนะครับ ไปก็จะลองเครื่องให้ลูกค้านะครับก็เติมน้ำมันเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เติมน้ำในหม้อน้ำเติมน้ำมันดีเซล บี เจ็ด เรียบร้อยนะครับ ก็จะลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ เปิดไฟเลยบ้านเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ พอแล้วบ้าน พอแล้ว ก็ลองเครื่องให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ ต่อไปก็จะเอาขึ้นหลังรถให้ลูกค้านะครับลูกค้ามาเอาถึงร้านเลยนะครับ อ๋อถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจเครื่องนะครับคาวาม่านะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ เบอร์โทรของทางร้านนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์หกสองเจ็ดห้าสี่ห้าหกหกห้านะครับ แล้วก็ อีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งสองศูนย์หกเก้าห้าห้านะครับ ขอบพระคุณลูกค้ามากเลยนะครับขอบคุณครับ